สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาหาเห็ดครับ ได้ยินข่าวว่าช้างไล่เขา มื้อนี้ มาเขาก็พากันพ่อช้างเขาก็หลบไปทางอื่นแล้วครับ แต่ว่าผม หนีมาขึ้นป่าอื่นครับ มาเบิ่งว่าสิหมานบ่หมานติดตามไปนำกันเด้อครับเด้อพ่อแม่พี่น้อง พูดอะป่า หกหลาย พูดอะ หกหกอาติดตามไปนำกันครับ เบิ่งครับ เห็ดเบิ่งเฟื่อ พี่ดอกหนึ่ง พี่อีกดอกหนึ่งพี่พี่น้อง ดอกสองดอก อย่ามันเผามันบานเบิดพี่น้อง พูดอะ พูดอะพูดอะ โอ้หลายครับเห็ดแต่เตี้ยว่าเฒ่ามือนี่ เห็ดปวกไก่น้อยครับ เห็ดปวกไก่น้อย นี่ขี่ขี่ขี่สร้างเมื่อวานนี่ครับ คนเฮา ว่าเฮามาหาเห็ด หลายเห็ดดีมัน บ่แม่นว่ามาหาเห็ดดีเด้ครับมาเสี่ยงอันตราย เทิงช้างเทิง ย่าง หาเห็ด ก็ต้องระวังเรื่อย เพราะว่า ช้างมันหลายพี่น้อง มื้อนั้นผมมา มีสิบกว่าตัว บักนัดพาผมเอาประประทัดจูดไล่มัน มื้อนี้ก็ย่างหามีแต่เห็ดเถาครับมื้อนี้ เห็ดเถา อึ้งนี่ เห็ดเถาว่ะ โอ้ย จะมันหลายเห็ดเถา พยายามอยู่ผุ่นเบิ่งห้อยสร้างสีไม้ก่อนครับ เพิ่น มาเป็นมีสิบเด้มื้อนั้น มีสิบ กว่าตัว มื้อนี้ก็ มา เขา เขาพากันเก็บก่อนเพราะว่าผมมาสวย ผมมา สิบโมงครับ ออกจากบ้านแปดโมงตัวที่โมงฮอดพี่ สิบโมง นี่ผมเอาเห็ดมันปูกันครับ เห็ดมันปู เห็ดมันปูดอกง่ายเลยครับ แต่ แต่ก็หลายอยู่ หลายอยู่สิเห็ดมันปู ผมเก็บเห็ดมันปูกัน พวกผู้เฒ่ามากมักเห็ดมันปู เตือนว่ามัน มันแซ่บเนาะ เก็บให้เพิ่นก่อน เก็บก่อนก่อนดู
มีสองดอก เฮ็ดสมไหม
อืม นี่ก็มือละ โอ้สีดี เห็ดสมจริง โอ้ เห็ดอิหยังบุ เก็บออกไปซ้ำนั่นละโอ้เสียหลาย แต่ว่า ก็บ่เอาดอกมันเฒ่า ได้ ได้ดอกเดียวก็ยังสิบ่เอาอยู่ แม่นเห็ดหยังเห็ดสมหรือเห็ดหยัง คันว่าเห็ดสมก็บ่แม่น มันเฒ่าหลายครับ เห็ดบ่มั่นใจก็บ่กล้าเก็บเด้ พี่น้องเฮา เพิ่นก็สิ
เห็น
เพิ่นก็สิว่า
มันใส่สมต้น
เออนั่นเห็ดสม พี่น้องก็ได้นะเห็ดข่าเห็ดหยังเมียได้งามงามมื้อนี้ ผมมีแต่ย่างอย่างเดียว เอ้า
เนี่ยมันอยู่นี่มันหาหมู่เขาก็เฮ็ดสม
ติดตามไปเนาะ มีแต่เห็ดเฒ่ามาเบิ่งดูเพิ่น ว่า
ขายบางนี้ให้เขาหลาย
เมื่อวานบ่บ่มีคนมาเก็บครับ ว่า ว่าล่ะว่าล่ะ เห็ดกินทั้งนั้นเด้อพี่น้องว่า เหี้ย เหี้ยบานเบิดเลย เหี้ย เดี๋ยวเพิ่งดูคน เห็ดกินทั้งนั้นเลย มัน เฒ่า มันบานครับพวกผมบ่เจ็บ ผมหาเจ็บเอา เห็ดที่บานบ่แข็งบานบ่เฒ่า เอาติดตามน้ำกันไปพี่น้อง หลาย เห็ดละโงกพี่น้อง เห็ดละโงก แต่ดอกงาม คุณ เห็ดละโงก งามครับ คุณ พี่ดอกนึงครับพี่ พี่ดอกนึง แต่ผมบ่เอาครับ ผมว่าผมเก็บเห็ดดิน ผมบ่เอา ผมที่หาแต่เห็ดดิน เห็ดละโงกมันเบิดยุคกินแล้ว ติดตามไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งว่าเฮาสิได้ เต็มตาบ่ คิดว่ามื้อนี้สิเอาเต็มตาพอสิบ่ สิบ่ เอาเกินนี้ เฮาหาแต่ พอเอาไปส่งเพิ่นเพิ่นสั่ง พอมาถ่าย YouTube ให้หมู่มันนำ มัน มันหลายอยู่เห็ดแต่ว่ามันเฒ่าครับ มื้อวานบ่ได้มามื้อวานผม พักผ่อน พุ่นแม่บ้าน แม่บ้านพุ่นหวัดดีกล้องแหน่ พุ่น เชียร์อยู่แม่บ้าน พุ่น
ดอกมาเลย
หาเห็ดบ่สนใจเลย เอาครับเอา ติดตามไปน้ำกันเรื่อยๆ ครับ หาน้ำกันไปเรื่อยๆรุ่นครับรุ่น